ใครบอกว่าอาหารไทยห้ามใส่ครีมพลอยบอกเลยค่ะว่าไม่จริงใส่ตัวสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ผัดลงไปก่อน เดี๋ยวดูกันเลยว่าตอนจบตอนที่พลอยบีบมะนาวเนี่ยครีมยังอยู่ในสภาพเดิมไหม และวันนี้นะคะพลอยก็จะพาทำอาหารไทยฟิวชั่นอูด้งต้มยำที่มีทั้งความแซ่บนัว creamy ถูกใจหลายๆคนแน่นอนค่ะ และนี่คือวัตถุดิบที่เราจะทำกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มจากลวกเส้นอูด้งกันก่อนนะลวกแค่2นาทีนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ2นาทีนะพลอยก็จะยกเส้นนะคะ พักไว้ในน้ำเย็น ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตัวซอสครีมของอูด้งต้มยำนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวพลอยจะหั่นพวกสมุนไพรที่เป็นเครื่องต้มยำก่อนนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเห็ดแชมปิญองนะคะ แล้วก็มีชิเมจิเราจะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ด้วยมะนาว หลายคนอาจจะงงว่าทำไมถึงกล้าบีบมะนาวลงไปในครีมอูด้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่บีบมะนาวเนี่ยตัวอูด้งของเราเนี่ยครีมเขาจะแตกหรือเปล่า แล้วต่อไปนะคะพลอยจะมาทำตัวซอสที่เป็นครีมต้มยำกันค่ะ ก็เริ่มจากใส่น้ำมันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ผัดลงไปก่อน อันนี้ก็คือผัดให้เขามีกลิ่นหอมที่มากขึ้นค่ะเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะเห็ดของเราก็สุกได้ที่นะคะพลอยก็จะใส่ตัวครีมเข้าไปเลยนะคะ ครีมที่พลอยใช้วันนี้นะคะ จะเป็นบลูแบนด์ครีมอเนกประสงค์ค่ะ เขาทนทั้งความร้อนและทนทั้งความเป็นกรดด้วยค่ะ เดี๋ยวดูกันเลยว่าตอนจบตอนที่พลอยบีบมะนาวเนี่ยครีมยังอยู่ในสภาพเดิมไหมสำหรับตัวครีมนะคะที่เป็นของบลูแบนเนี่ยเขาเคลมเลยว่าอุ่นซ้ำได้นะคะกลับไปลูกค้าสามารถอุ่นไมโครเวฟหรือ reheat ได้นะคะ ตัวครีมก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมไม่แตกค่ะ ต่อมาค่ะพลอยก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปพลอยก็จะใส่ตัวเส้นอูด้งนะคะ ที่พลอยลวกไว้แล้วก็พักไว้เมื่อกี้ลงไปผัดด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนะพลอยก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็พลอยจะใส่บลูแบนมาการีนนะคะ ที่จะเพิ่มความหอมตอนจบของอาหาร หลังจากนั้นนะพลอยก็จะใส่พริกแล้วก็บีบมะนาวนะคะ เนี่ยค่ะพลอยอยากให้ทุกคนดูเลยหลังจากที่พลอยบีบมะนาวนะคะ คือยังมันวาวเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ ไม่มีการแตกตัวนะคะ แล้วก็อูด้งพลอยวันนี้พลอยจะเสิร์ฟคู่กับกุ้งทอด แต่ว่าก็เป็นไอเดียไว้ค่ะ เผื่อว่าใครอยากเสิร์ฟคู่กับอย่างอื่น ซึ่งวันนี้นะคะอูด้งครีมต้มยำของพลอยนะคะ ก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับกุ้งทอดนะคะ สาหร่ายนะคะแล้วพลอยก็จะตกแต่งนะคะด้วยน้ำมันที่เป็นน้ำมันพริกเผาเล็กน้อยนะคะ เพิ่มสี เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับเมนูไทยฟิวชั่นที่ชื่อว่าอูด้งต้มยำค่ะ